แรก ๆ มันจะเหงาคือคือมันมีสองทางนะ เคยมีคนสอนเราว่าโอเคเราไม่มีแฟนเนี่ย อย่างน้อยคำตอบที่เรารู้แน่ ๆ มันจะเหงา แต่มันเป็นคำตอบที่เรารู้ไง แต่ถ้าการที่เราจะไปมีใครสักคน นั่นคือเป็นคำตอบที่เราไม่รู้
ว่ามันจะเกิดอะไรกับชีวิตเราบ้างเนอะ
ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
โอ้จริงโอ้จริง
เราต้องศึกษากับเขาไปอีกเท่าไหร่เราจะต้อง
โอ้จริง
คนคนนี้จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตได้จริงไหม
เออ
มันก็ต้องอาศัยความทุกวันทุกวันนี้เป็นความรักอาจารย์พี่ก็บอกว่าปานความรักมันมีจริงไหมเราก็ต้องต้องมีสิอาจารย์อะไรอย่างนี้เรามุมนี้เราก็ตอบมั่นใจมันจะไม่มีได้ยังไงท่านบอกใช่ มันมีแต่ดูให้ดีสิ ถ้ามันมีจริง ๆ อ่ะ เวลาเขาทำให้เราไม่พอใจอ่ะทำไมเราถึงไม่พอใจได้ทำไมเรากล้าไม่พอใจเขาล่ะทำไมเราเอาเรื่องเขาอ่ะ
ถ้าพอใจเขา เออ
ถ้าเราบอกว่าเรารักเขาเราก็ต้องให้อภัยเขาได้เดี๋ยวนั้นเลยสิ ท่านก็บอกว่ามันก็เป็นแค่อารมณ์เท่านั้นแหละ แล้วทุกวันนี้ถ้าเราอยู่ด้วยกันนะอย่างคนที่มีครอบครัวแล้วท่านบอกสุดท้ายอะคนเราอะมันอยู่กันด้วยความเมตตา
อืม
ความผูกพันสายใยที่อยู่ด้วยกัน
ให้อภัย
ความผูกพันเกื้อกูลต่างหากที่มันเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้อยู่ด้วยกันไอ้ตัวความรักอะแป๊บๆเดี๋ยวมันก็เลือนลาง เพราะถ้าเรารักกันจริง ๆอะมันจะมีเหรอว่าอ่ะถึงต่อไปคืออาจจะเคยรัก ถ้าเรารู้จักมันจริง ๆ เลิกไปแล้วเราก็ให้อภัยได้ แต่ทำไมบางคนเราไม่ยอมให้อภัยเขาเลยอย่างเงี้ย
อืม
เราถึงถามว่าแล้วความรักมันมีจริงไหม สุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนไม่มีหรอกมนุษย์คนไหนอะที่จะรักคน